วัสดีทุกคน นี่ได้ยินไหมเนี่ยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันสองคนก็คือ เป็นด่านซอมบี้เนี่ยก็คือน้องผมเรียกว่าซอมบี้ อันนั้นเรามาแต่งตัวเลยเลยนะครับผม
ผมเป็นแทนไทยนะครับ
ใช่แทนไทยแทนไทยเป็นตัวสีแดงนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้เป็น สีแดงก่อน ให้เป็นสีน้ำให้เป็นสีแดงได้ไหม โอเคถ้าพี่เป็นสีน้ำเงินเอ้ยพี่เป็นสีดำ
ดำหรือน้ำเงิน
น้ำเงินครับโอเคนั่นนั้นเราเราแต่งตัวเป็นซามูไรทั้งคู่ดูซิว่าเราจะรอดไหม
เดี๋ยวเราไปเปิดเองนะ
ซามู เฮ้ยซามูไรดาบเลเซอร์
เฮ้ยเอาเอาอย่าได้ระดับเลยสิ เฮ้ยขอเป็นซามูไรดาบเลเซอร์
เฮ้ยแทนเอาเอาสีแดงเอาสีแดง
โอเคน้ำเงินแดงใช่ปะ
ดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์
โอเคโอเค ไหนอะดาบเลย
ซามูไรรุ่นใหม่
ซามูไรดาบเลเซอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ซามูไรเซอร์ก็แล้ว
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
<laughs> เลยเลย
เริ่มเลยนะครับผมไป จะรอดไหมเนี่ย
ซามูไรเลอร์ซามูไร
โฆษณามาอีกแล้ว
ด่านสู้ซอมบี้ใช่ไหมคิดว่าแต่
เอามาต่อมาต่อเมื่อกี้กดข้ามโฆษณากลัวมันช้านะครับผมอะ
ให้ตัวสีอะไรเร็วนะจำไม่ได้
แทนตัวสีแดง อุ้ยซอมบี้มา
เฮ้ยจ้า
เอ้ยซอมบี้มา
นี่ ตัวสีแดง
อุ้ยเดี๋ยวพี่จัดการให้
ย่า มาแล้วโอ้ยพี่ติต้าเวลาพุ่งมา
เฮ้ยพี่แทนช่วยพี่ด้วยเราไม่มีอาวุธระยะไกลไงเราใช้ดาบสั้นทั้งคู่ เอ้าพี่ติดด้านบนนะ
นี่ตัวสีแดง
นี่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 อุ้ยสองไอตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
นี่ค่ะมัน นี่ค่ะตัวใหญ่แล้ว
เราจะเล่นประมาณสักสามตาเนาะ
ใช่
แล้วเราก็จะไปเดี๋ยวเราก็จะไปแคสเกมมินิโวต่อ
ใช่
เราจะไปรีวิวบ้านกัน เดี๋ยวว่าไม่แน่อาจถ้าผมอาจจะได้เล่นกับน้องผมนะ
ใช่ ครับ
อุ้ยเออฆ่าแล้ว
ถ้า ถ้ามันเจออะไรแบบถ้าถ้า เดี๋ยวเราจะลองโอ้โอ้ ผม ชอบพูดค้างๆแบบ คือผมพูดไปแล้วแล้วก็ค้างอะครับ ผมชอบพูดแบบเนี้ย
อ๋อ เฮ้ยนี่ไงพี่ประกอบดาบได้เฮ้ยพี่ประกอบดาบได้
นี่นี่ ดุย
นี่แทนกดค้างหนึ่งครั้ง
นี่ ใช่
นั่นแหละ
ใช่เกิดครั้งหนึ่งครั้ง
อุ้ยแทนโดนโจมตี อุ้ยพี่จัดการตัวใหญ่ให้แล้ว
นี่
นี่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 เสยหน้า
นี่เสยหน้า พี่ซีต้าเมื่อกี้เพื่อนเอาดาบทิ้งใช่ไหมเสยหน้าเลย
ใช่เมื่อกี้แทนเห็นเสยหน้าเต็ม
เสยหน้าทีเดียวแล้วก็พอ
เฮ้ยแทนไอตัวนี้มีโล่ไอตัวนี้ที่ฆ่าสองตัวแตก เฮ้ยตัวใหญ่แทนระวังให้พี่มาด้วย พี่เลือดเยอะ
นี่
นี่ ผมชำนาญแล้วถ้ามันเล่นออนไลน์เนี่ยผมว่าน่าจะดีแต่ว่ามันไม่ได้อัปเดต
เห็นเลือดเยอะไหมอ่ะ
patch ใหม่นะมันก็เลย นั่นไง
เฮ้ย
นั่นไง นี่นี่แทนเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เห็นตัวเห็นตัวสีแดงเหรอ
ใช่แทนตัวสีแดง
ใช่ใช่ใช่เห็นตัวสีแดง
โอ้โหโอ้โหแทน
นี่
ได้
เลยนะ
ดูซิว่าวันนี้เราจะถึงสองร้อยหรือเปล่าเราจะพยายามฟาร์มให้ถึงสองร้อยในสามตานะ
ใช่
นี่สมมติแบบเนี้ยก็คือถ้าตายอันใดอันหนึ่งเนี่ยคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็คือจบเลยนะ
ป่ะจบเลยใช่จบเลย
ตอนนี้เราหนึ่งร้อยแล้วนะคะ อืมเอ้ยซอมบี้ตัวนี้ตัวสีเขียวแล้วพี่ติดอะไรเนี่ยมองมุมกล้องไม่ดี
นี่
นี่นี่สวยหน้า
นี่พุ่งจะเมื่อกี้จรวดพุ่งนี่เฮ้ย
เอ้ยพี่จัดการให้แล้ว
ตัวไม่ นี่
อืม
นี่พุ่ง
เอ้าพี่ติดอะไร นี่ย้อนหลังย้อนเสยแล้วก็ตบ
โอ้
นี่แล้วก็ตบหน้า
นี่ เฮ้ย นี่แทงกันเลย
นี่ ย้อนแข็ง
เฮ้ยซีต้า
นี่เดี๋ยวพี่จัดการให้
ย่า
นี่นี่
จัดการไปแล้ว
จัดการไปแล้วโอเค อุ้ยโอ้ย
ย่า
เราจะร้อยห้าสิบแล้วนะฮะถ้าเกิดจบสองร้อยก็จบครบเลยจบคลิปเลยแล้วฮะ
ใช่
นั่นแค่ตาเดียวสุดยอดแต่สองร้อยใครเคยทำได้เยอะนะฮะ ผมทำคนเดียวเคยได้ล่าสุดแปดสิบนะ โอ๊ยน้องผมจะตายแล้วไม่เชื่อก่อน
ยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้
ไม่
ยังไม่ครบเลยอ่ะ
จะ จะเข้าแล้วสองร้อยนะฮะโอ้ยโฆษณามาติดจะติดลิขสิทธิ์วะนี่
ใช่ โห
ข้ามต่อ มาเดี๋ยวฮะเอ้ยถึงสองร้อยสี่
สองร้อยสี่สองร้อยหนึ่งสองร้อยสอง
ไม่เดี๋ยวเราจะทำถึงแค่สุดสองร้อยแทนแต่ว่าเราไปเปลี่ยนอาวุธก่อนไหม
เออดีดี
เพราะว่าเราใช้ดาบทั้งคู่อะ
ใช่แล้วคราวนี้เอาเป็นปืนมาเราเอ็นเอาเป็น sniper เอาเป็น sniper นะ
หลายๆคนถามว่าชื่อชื่ออะไร ไม่ได้ไม่ได้ถามเลยเดี๋ยวบอกเอง ชื่อซีตานะฮะชื่อซีตา
คนนี้ชื่อจริงว่าไม่ทราบครับ
ทิศนานันป่าปีนะฮะโอเค
คนนี้แชทกันครับ
แทนเนี่ยใช้ปืนนั้นดิแล้วอย่างนั้นเออเดี๋ยวพี่ใช้ปืนเองแทนเอาอาวุธอะไรก็
sniper ไม่เห็นเอาปืนเห็นเอา sniper
เฮ้ยทำเหมือนกันดีกว่า
เออเออดีดี
โฆษณาอีกแล้วเหรอ
ปืนกล้วยเอาเย่โอ้ย
โอเคเมื่อกี้เราหยุดโฆษณานะ
โอ้ย
ถามว่าหยุดไปเพราะอะไรก็ติดลิขสิทธิ์นั่นแหละ โอ้ยโอ้ยผมสีน้ำเงินผมลืม
เมื่อกี้เห็นยิงตัวนั้นแล้ว
อันนี้อาจจะเป็นตาสุดท้ายนะฮะไม่ถึงสองร้อยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าคลิปผมไม่อยากให้ถึงสิบนาทีเนาะเดี๋ยวต้องไปทำมินิโวรีวิวบ้านอีก
ถ้าเราเป็นถ้าเราถึงสองร้อยเพราะว่า แล้วเราเก่งเนี่ยเราก็ได้เล่นอันนี้แบบ แบบเร็วๆครับถึง ถึงมันจะดูแบบเป็นอวดแต่ว่า แต่ว่าก็ เออ
เอาน้องผม
ผมพูดมั่วแล้ว
<laughs>
ผมพูดมั่วแล้ว
โอเคไปตอนต่อเลยทุกคน
เอ้ยเอ้ย ค้างคืนฉันค้าง
โอ้ยผม เฮ้ยเราต้องจัดป้อมตรงนี้แทนถ้างั้น
ปิ้ว
นี่นี่ นี่โอ้ยยิงกล้วยยิงกล้วยแทนลุมลุมสกรรมยิง
ปิ้ว เออ อะปิ้ว
นี่โอ้ยเราไม่มี
โลโลเหรอ
นี่จัดการให้แล้ว
แบบพังๆแบบ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ฮึ ฮึ พี่ซีต้าเมื่อกี้จริงน่าจะเป็นที่ขาหรือไม่ก็ที่หัวแบบหมุนติ้วติ้วเลย
ใช่ใช่
หมุนติ้วติ้วกลางอากาศเลย
แทนวางกล้วยไว้ทำไมเนี่ย
วางเพื่อ ทำไม
เฮ้ยนั่นไงโอ้ย
เมื่อกี้สอยมัน
แทนเราต้องแทนเราต้องจับป้อมแคมป์ตรงนี้
ใช่
เพราะว่าแทนเราต้องอยู่ตรงนี้ตลอดเพราะว่าเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่อะปิ้วเฮ้ยตัวตัวใหญ่
นี่พี่จัดการให้แล้ว
จะจัดการแล้วด้วย
พี่แทนเดี๋ยวแทน
เฮ้ย อะปิ้ว
นี่
เฮ้ยอะปิ้ว อะปิ้วอะ
แทนเดี๋ยวพี่จัดการด้านบนแทนจัดการด้านล่างนะ
ปิ้ว โอเค ถ้าด้านล่างหนักพี่ซีโต้ก็มาช่วยด้วยนะ
โอเคถ้าด้านบนเนี่ยแทนต้องมาช่วยพี่ด้วย
โอเค
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยอะปิ้วอะปิ้ว
โอ้ย
อะปิ้วอะปิ้วอะปิ้ว
นี่โอ้ยโอ้ยด้านบนมาด้านบนมาโอ้ยทับตาย
ทับยังไม่ตายพี่ซีต้า
โอ้ยโอ้ย
เออ เราจัดป้อมตรงนี้เลยเฮ้ยพี่ซีต้าลูกลูกอะปิ้วยิงขาพี่เรียบร้อย
แทนรอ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 
เฮ้ยมาดิมันมาแล้ว
นี่
อะปิ้ว
พี่จัดการให้มันเสยด้านล่างแล้วก็ดึงกล้วย
เออเก่งมากพี่ซีต้า
อืม
โว้ยโอ้ย
อืม นี่โอ้ย
โอ้ยโอ้ยใครทำพี่ซีต้าหรือ โหเมื่อกี้หมดจริงๆเลย
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยแทนตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่จะตายพี่จะตายตัวใหญ่เลื่อนตัวใหญ่เลื่อนตัวใหญ่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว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 
พวกเราเป็นเออซามูไรฉายาใหม่ซามูไรมินิกัน
ซามูไรปืนกล้วย
<laughs> ซามูไรปืนกล้วย
อะปิ้ว หมุนติ้วๆแล้ว
เหมือนติ้วติ้วแล้วเหมือนติ้วติ้ว
หมุนติ้วๆคือสนุกนะ ไม่ใช่คือเออ เฮ้ยเราโดนลุมปิ้ว เฮ้ยอันนี้ หมุนติ้วๆและตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็หมุนเป็นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่แทนเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเราจะสองร้อยแล้ว
ไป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 มุมนู้นไปเร็ว
จะสองร้อยแล้วแทน
ครับ
จะสองร้อยแล้วจะสองร้อยแล้วทุกคน ไอ้ดิงอ่ะ
พี่ซีต้าขยับมาเลย
อ๋ออ๋อจัดมีการจัดอู้ทุกคนได้ถึงสองแล้วแล้วแต่ว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะผมบ๊ายบาย
โอ้ บ๊ายบา ย